สวัสดีครับ Copy Paste Engineer นะครับ คลิปที่แล้วเราดูกันไปคร่าวๆแล้วนะฮะว่าการใช้ Domain Driven Design เนี่ยจะช่วยให้เราออกแบบ Microservice ได้ดีขึ้นยังไง ในคลิปนี้เรามาเข้าเรื่องกันนะฮะในเรื่องของการออกแบบว่า ไอ้ DDD เนี่ยมีหลักคิดยังไง คลิปที่แล้วเนี่ยมีคนบอกผมว่าเสียงเพลง background มันรบกวนสมาธินะฮะ ตอนนี้ผมยังหาอันใหม่ไม่ได้เลย ในคลิปนี้ผมขอลองเอาออกดูก่อนนะฮะ ถ้าได้ยินเสียงเหมือนพายุเข้าอันนั้นคือแอร์บ้านผมเองนะฮะ แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็บอกได้ สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ในการออกแบบแบบ domain driven design เนี่ย อย่างที่เล่าไปใน part ที่ หนึ่ง คือเราจะให้ความสำคัญกับคอนเซปต์ทางฝั่ง business หรือ domain expert เป็นหลัก ทีเนี้ยสิ่งที่คนฝั่ง developer อย่างพวกเรามักจะพลาดนะฮะ ก็คือเรามักจะโฟกัสกับส่วนที่เป็น detail มากเกินไป เช่น attribute ของ class ต่างๆ หรือหน้าตาข้อมูลใน database จนทำให้ลืมมองภาพใหญ่ของระบบไปนะฮะ ผมขอยกตัวอย่างโจทย์สมมุติแบบนี้ สมมติว่าเรากำลังจะออกแบบระบบสำหรับเขียนบทความคล้ายๆ Medium แบบ simple อะไรอย่างนั้นนะฮะ สมมติว่าเราได้ requirement สรุปคร่าวๆมาเป็น เจ็ด ข้อตามนี้ ลอง pause วิดีโออ่านดูนะฮะ อย่างที่บอกใน part หนึ่งว่าการเลือกโมเดลให้สอดคล้องกับมุมมองของ Domain Expert เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ทีนี้ถ้าเราเป็น Developer ที่อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้มากเนี่ย สนใจแค่ว่าทำยังไงให้ระบบมันสามารถทำงานได้ตามที่ต้องการก็พอ เริ่มมาบางคนอาจจะลงไปออกแบบ class diagram เลย แล้วก็แบบเราก็สนุกอยู่กับการใส่ attribute ตั้งชื่อ method โยงเส้นไปมานู่นนี่ใช่ไหมฮะ สุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้อาจจะได้ class diagram ที่มันยุบยับยุบยับแบบนี้ จะเห็นว่าอันเนี้ยเรากำลังออกแบบในมุมที่มันเป็น detail มากเกินไปละนะฮะ ซึ่งในการออกแบบ microservice เนี่ย เราจะไม่เริ่มจาก detail นะฮะ ปัญหาที่เห็นบ่อยๆ คือพอเรารีบทำ class diagram ขึ้นมาก่อนแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะพยายามแยก class diagram นะคือฉีกมันหั่นมันออกมาเป็น service ย่อยๆ ทีหลัง ซึ่งมันอาจจะทำไม่ได้ อย่างอย่างในตัวอย่างในรูปเนี้ย เราอาจจะเพลินไปหน่อยนะฮะ กลายเป็นว่าทุกคลาสมันมี coupling ไปหาตัว user กับ permission หมดเลย เราจะแยกยังไงฮะ เพราะว่าการจะให้คนทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันก็ต้องไปเช็ค permission อะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ ตามโมเดลปัจจุบันที่เราออกแบบไว้ตรงเนี้ย อันนี้คือการที่เรามองปัญหาผิดมุมทำให้เราใช้โมเดลผิดมุม จะเห็นว่าถ้าเราใช้ class diagram เนี่ย คือเรา assume ว่าทุก component นะฮะ มันสามารถ interact ต่อกันได้อย่างอิสระ คือมันไม่มีขอบเขตหรือแบบ boundary อะไรที่เป็นข้อห้ามใด ๆ เลย แล้วก็ไม่ได้มีเกณฑ์ในการชี้วัดด้วยว่าไอ้โมเดลที่เราใช้อยู่เนี่ย มันเหมาะสมกับปัญหานั้นๆ แล้วหรือยังด้วย ใน Domain Driven Design เนี่ย มีคำศัพท์ สาม คำวันนี้นะฮะ ที่เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังในคลิปนี้ คือคำว่า subdomain bounded context แล้วก็ภาษา ตอนนี้ลองฟังไปก่อนนะฮะ ถ้าเราออกแบบตามหลักของ Domain Driven Design เนี่ย เราจะเริ่มจากการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ ที่ระบบเราต้องการจะแก้ฮะ ออกมาเป็นส่วนย่อยๆ เรียกว่าเป็น subdomain ย่อยๆ นะฮะ จากนั้นในแต่ละ subdomain เนี่ย เราก็จะออกแบบโมเดลที่ใช้ในการแก้ปัญหานั้นๆ ซึ่งแต่ละโมเดลเนี่ยมันจะถูกจำกัดด้วยขอบเขต เรียกว่า bounded context คือที่วงสีแดงๆไว้ตอนนี้นะฮะ มันเป็นขอบเขตทางภาษาอย่างหนึ่ง ที่จะบอกเราว่า component แต่ละอย่างภายในโมเดลนั้นเนี่ย มันเหมาะสมแล้วหรือยัง อย่างในรูปจะเห็นว่าเรามี bounded context ที่ชื่อ writing context ใช่ไหมฮะ หมายความว่าภายใน context นี้โมเดลของเราแล้วก็ภาษาที่เราใช้ทั้งหมดภายใน writing context เนี่ย จะต้องเป็นภาษาที่เกี่ยวข้องกับการเขียนบทความทั้งหมดเลย ห้ามมีสิ่งแปลกปลอมนะฮะ สิ่งแปลกปลอมทางภาษาเป็นยังไงใช่ไหมฮะ ถ้ายังจำได้เนี่ยใน class diagram ตอนแรกที่เราเอ่อสร้างขึ้นมาให้มันแบบพอจะใช้งานได้อย่างเดียวนะฮะ จะสังเกตว่าเรามี component ที่ชื่อ user กับ permission แต่ถ้าเรามาวิเคราะห์ภาษาดูเนี่ย จะเห็นว่าคำว่า user หรือ permission เนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเขียนบทความเลยนะฮะ มันฟังดูเป็นเรื่องของอ่า identity หรือ security อะไรพวกนั้นมากกว่า ดังนั้นมันไม่ควรจะอยู่ใน writing context ถามว่าแล้วเราจะใช้อะไรดี เราก็ต้องดูภาษาที่ domain expert ใช้ แล้วเราก็จะเห็นว่า อ๋อ domain expert เนี่ยเขาใช้คำว่า writer กับ reviewer นะ ในการแทนกลุ่มคนที่เขียนบทความ เพราะงั้นเราก็จะใช้โมเดลในลักษณะเดียวกันนะ ซึ่งพอเราออกแบบ writing context ในลักษณะนี้แล้วเนี่ย มันทำให้เราเห็นว่าตอนแรกที่เราใช้ permission ในการกำหนดว่าแต่ละคนนะฮะทำอะไรกับบทความแต่ละบทความได้บ้างอ่ะ มันเป็นมุมมองที่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ถูกไหมฮะ ถึงแม้มันอาจจะใช้งานได้เหมือนกันทำงานได้เหมือนกันก็จริงตาม requirement แต่ domain expert เนี่ยจากมุมมองเขาอะฮะเขามองมันในลักษณะของบทบาทหรือเป็น role มากกว่า ว่าเป็น role writer reader reviewer อะไรแบบนี้ เพราะงั้นพอเรามาออกแบบในส่วนของ identity and access context ต่อเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าเราควรจะใช้ role มากกว่าไม่ใช่ permission ละ มันถึงจะสามารถทำงานร่วมกับ writing context ได้ง่ายถูกไหมฮะ ก็คือ role writer ก็ map กับ class writer อะไรแบบนั้น ตรงๆ อันนี้คือการที่ตัวภาษาเนี่ยทำให้เราเลือกโมเดลได้เหมาะสมกับงาน ซึ่งเหมือนที่เราคุยกันไปแล้วใน part ที่ หนึ่ง ว่าโมเดลที่เหมาะสมกับงานนะฮะ จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นจำได้ไหมฮะ ทีนี้การวิเคราะห์ทางภาษาเนี่ย มันก็อาจจะช่วยให้เรา discover component อื่น ๆ ที่อาจจะจำเป็นต้องใช้เพิ่มเติมได้ด้วย เช่นอันนี้เราอาจจะเห็นว่าอ้าวในเมื่อมันมี role แล้วเราอาจจะต้องมีทีมขึ้นมาสำหรับการ manage role ไหมสำหรับคนแต่ละกลุ่มอะไรแบบนี้ ก็ก็ต้องลองปรึกษากับ domain expert ดูนะฮะว่าเขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง เสร็จสรรพปุ๊บเนี่ยพอเราได้ภาพระบบของเรามาแบบนี้แล้ว จะเห็นว่าระบบอะฮะมันถูกแบ่งออกเป็น สาม context ที่ขาดออกจากกันอยู่แล้ว ตอนเรา implement เนี่ยเราก็สามารถที่จะ implement แต่ละ context ขึ้นมาเป็น หนึ่ง microservice ได้เลย ซึ่งแต่ละ service เนี่ยมันก็จะมี coupling ต่อกันต่ำอยู่แล้ว เพราะเราพยายามให้มันแบบขาดออกจากกันให้มากที่สุดนั่นเอง ตอนนี้บางท่านอาจจะกำลังสงสัยว่า เอ้า แล้วถ้า user กับ role มันแยกออกจาก reviewer กับ writer เนี่ย แบบเป็นคนละ service กันเลยแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วมันจะแชร์ข้อมูลอะไรกันยังไง ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงในคลิปเรื่องของ architecture ต่อไปนะฮะ จะช่วยทำให้เข้าใจภาพทั้งหมดมากขึ้นเยอะเลย แต่ในคลิปนี้เรามาคุยกันในมุมของการออกแบบกันก่อนนะครับ ต่อไปเรามาดูความหมายของคำสามคำที่ผมติดเอาไว้กันนะฮะ ซึ่งจริงๆ เมื่อกี้เราก็ได้ยินไปเยอะแล้วแหละ แต่อาจจะยังไม่เข้าใจความหมายจริงๆมัน คำแรกก็คือ subdomain subdomain เนี่ยมันคือสิ่งที่เราใช้แบ่งโจทย์ปัญหาทั้งหมดฮะ ที่เราจะสร้างระบบใหญ่ทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นส่วนย่อยๆ หลายๆ subdomain ทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้เราสามารถวิเคราะห์ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าการออกแบบระบบใหญ่ๆ ที่มันซับซ้อนซับซ้อนมากๆเนี่ยมันทำได้ลำบาก คือสมองคนเราเนี่ยฮะมันก็คล้ายๆกับคอมพิวเตอร์จริงไหมฮะ คือมันมีความจำที่แบบจำกัด เราไม่สามารถที่จะคิดหลาย ๆ เรื่องแบบพร้อมกันได้ดี เพราะนั้นก็เลยต้องแบ่งออกเป็นโจทย์ย่อยๆฮะ โดยอาจจะแบ่งตามกลุ่มของ Domain Expert ก็ได้ เช่นแบ่งเป็น subdomain ฝ่าย sales subdomain ฝ่ายบัญชีเป็นต้น หรือจะใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ต่างๆ ที่เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปถัดไปนะฮะ อีกเรื่องที่ต้องรู้เนี่ยก็คือ subdomain นะฮะ มันสามารถแบ่งออกมาได้เป็น สาม ประเภท หนึ่ง คือ core domain core domain เนี่ยมันคือ subdomain อันนึงฮะที่เราและ domain expert อะเลือกมา ว่ามันคือโจทย์ที่สำคัญที่สุดสำหรับธุรกิจของเรา เป็นสิ่งที่แบบสร้าง value เป็นสิ่งที่เราทำให้เราได้เปรียบเหนือคู่แข่งนะฮะ เพราะงั้น subdomain ไหนที่เราเลือกออกมาเป็น core domain เนี่ย เราก็อยากจะให้ทีม developer ที่เก่งที่สุดของเราอะลงไปทำ อยากจะลงเงิน อยากจะลงเวลากับมันให้มากที่สุด สอง คือ supporting subdomain นะฮะ อันเนี้ยมีหลายอันได้ มันคือ subdomain ที่เราจำเป็นต้องทำนะครับเพื่อเพื่อทำงานร่วมกับ core domain ให้แบบทั้งระบบมันสมบูรณ์ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะฮะ เพราะงั้น supporting subdomain เนี่ยมันก็สำคัญ คือ คือถ้าไม่มีฮะระบบก็ใช้ไม่ได้ถูกไหมฮะ ระบบมันก็ขาดไป แต่อาจจะไม่ได้สำคัญหรือสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจมากเท่ากับ core domain ทีนี้ สาม คือ generic subdomain อันนี้ฮะมันคือ subdomain ที่แบบเป็นโจทย์ทั่วๆไปเลย คือแบบหาซื้อได้ตามตลาดนะฮะ มันไม่ใช่แบบโจทย์พิเศษอะไรที่เราจำเป็นจะต้องไปเขียนเอง สามารถหาซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จรูปหรือจ้าง outsource ให้มาทำให้ก็ได้ คือเป็นส่วนที่เราแบบอยากจะเสียเวลากับมันให้น้อยที่สุดนะฮะ เท่าที่จะทำได้ ซื้อได้ก็ซื้อ หรือแบบจะทำเองก็ได้ แต่ว่าควรจะเอาเวลาไปทำส่วนอื่นๆมากกว่า ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมทำระบบ e-commerce ใช่ไหมฮะ ผมอาจจะบอกว่าระบบของผมเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะคือการสร้างระบบทำนายเอ่อ เอ ไอ ที่แบบทำนาย demand การซื้อของลูกค้าล่วงหน้า เจ็ด วัน เพื่อที่ผมจะได้สั่งของมาสต็อกเก็บเอาไว้แบบได้ถูกต้องแม่นยำของไม่ขาดไม่เกินใช่ไหมฮะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยผมบอกว่าอ่ามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้บริษัทของผมอ่ะทำกำไรได้มากขึ้น แล้วก็ได้เปรียบคู่แข่ง e-commerce เจ้าอื่นๆ เพราะงั้นผมก็จะมี subdomain อันนึงละก็คือเป็น เอ ไอ Demand Forecast ใช่ไหมฮะ ซึ่งจะเป็น core domain ของระบบของผม แต่ทีเนี้ยถ้ามีแค่ เอ ไอ เนี่ยมันก็ยังไม่ตอบโจทย์ทั้งหมด ถูกไหมฮะ มันต้องมีส่วนอื่นๆอีก มันถึงจะเป็นระบบ e-commerce ที่สมบูรณ์ โจทย์อื่นๆ พวกนี้ก็คือจะเป็น supporting subdomain นะฮะ เช่นเรื่องการ manage inventory เรื่องของการ manage การ shipping การขนส่งของ พวกนี้ก็จะเป็น supporting subdomain ไป ต่อไปตัว shipping เนี่ยอาจจะบอกว่ามันจำเป็นต้องมีระบบที่ช่วยในการนำทางรถยนต์นะ เวลาที่เราจะเอาของไปส่งให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็จะมีเป็น maps subdomain ขึ้นมาอีกอันนะฮะ แต่ว่า map subdomain เนี่ยไอโจทย์การนำทางรถแค่นี้เนี่ย มันเป็นงานทั่วๆไปถูกไหมฮะ มันมี solution อยู่แล้ว มันหาซื้อได้อยู่แล้ว เพราะงั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ธุรกิจที่เราทำเนี่ยอยากจะโฟกัสด้วยเท่าไหร่ มันก็เลยเป็น generic subdomain นะฮะ พอจะเข้าใจความแตกต่างใช่ไหมฮะ สมมุติเราไปหา solution ตามตลาดดูแล้วพบว่ามันมีแบบ Google Maps เอ พี ไอ ที่ใช้งานได้อยู่แล้วตรงกับที่เราต้องการพอดี ผมก็ไม่ต้องทำเองละถูกไหมฮะ ผมก็จ่ายเงินให้ Google ไป แล้วเราก็ใช้ Google Maps เอ พี ไอ ไปได้เลย อันนี้ก็คือ generic subdomain ฮะ คือซื้อได้ก็ซื้อ สำหรับคำว่า subdomain เนี่ยคร่าวๆมันก็ประมาณนี้นะฮะ ก็คือการแบ่งปัญหาออกมาวิเคราะห์แยกกัน แล้วก็ลำดับความสำคัญของมันให้ดี จุดที่พลาดบ่อยเนี่ยคือเราอาจจะไปลงทุนกับส่วนที่มันไม่ใช่ core domain มากเกินความจำเป็นนะฮะ อันนี้ก็ต้องระวัง ต่อไป bounded context นะฮะ bounded context หรือที่ผมเรียกสั้นๆว่า context เนี่ย จริงๆมันก็ตามที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลยฮะ มันคือขอบเขตของโมเดลหรือว่าของคอนเซปต์ต่างๆ หรือของภาษาที่ใช้ร่วมกับ domain expert ถ้าเรามอง subdomain ว่าเป็นส่วนที่บอกว่าระบบเรามีโจทย์ปัญหาอะไรบ้างเนี่ย เราก็อาจจะมอง bounded context ว่าเป็นส่วนของตัวแก้ปัญหานะฮะ ว่าในการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยต้องมีโมเดลเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเราก็เห็นกันในตัวอย่างตอนต้นแล้วนะฮะว่าการออกแบบที่เราไม่ได้มีขอบเขตเนี่ยมันทำให้โมเดลแล้วก็ภาษาต่างๆอ่ะมันมาปนกันมาพันกันมั่ว ทำให้เรา maintain ยากนั่นเองฮะ ถ้ารูปนี้ยังดูไม่ค่อยเลวร้ายเท่าไหร่ลองดูรูปนี้ ระบบที่เราเห็นแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่แรกๆเขาก็อาจจะออกแบบไว้ดีก็ได้นะฮะแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าขอบเขตของระบบหรือส่วนเนี้ยเนี่ยหรือแบบเอ่อ service เนี้ยมันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเผลอ add component ต่างๆ ที่มันไม่เกี่ยวกับความหมาย ไม่เกี่ยวกับหน้าที่ของมันเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ แล้วโมเดลกับคอนเซปต์ต่างๆฮะมันก็พันกันมั่ว เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้ามันก็จะได้เป็นรูปนี้ โครงสร้างแบบนี้มีชื่อเรียกนะฮะเขาเรียกว่า architecture แบบ big ball of mud ถ้าไป search Google ดูก็จะเจอรูปนี้ฮะ คือมันมันเป็นแบบในภาพนี้เป๊ะๆเลยฮะ คือ component ต่างๆ เนี่ยมันมี dependency เชื่อมโยงกันไปทั่ว แล้วก็โมเดลกับคอนเซปต์ต่างๆ เนี่ยมันก็ไม่ชัดเจนปะปนกันไปหมด Big Ball of Mud เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งกับระบบ monolith แล้วก็กับระบบ microservice ที่ไม่มีการแบ่ง context ที่เหมาะสมได้เช่นกันนะฮะ โดยทั่วไปเวลาเราออกแบบด้วย DDD เนี่ยเราก็อยากจะให้มันเป็นในลักษณะนี้ถูกไหมฮะ คือหนึ่ง subdomain ควรจะมีแค่หนึ่ง bounded context เท่านั้น หรือหนึ่ง microservice เท่านั้น สีเหลืองนี่คือ bounded context นะฮะ แต่ในการทำงานจริงเนี่ย ส่วนมากเราก็จะพบว่ามันมีระบบที่เป็น legacy system อยู่ก่อนแล้ว เช่นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปที่บริษัทเคยซื้อมาแบบเมื่อเมื่อหลายปีก่อนอะไรเงี้ย แล้วมันยังต้องใช้อยู่ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นในรูปนี้แทน legacy system เนี่ยมันก็อาจจะทำงานหลายอย่างถูกไหมฮะ คือเกี่ยวข้องกับหลาย subdomain มาก อาจจะเพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบตามแบบ domain driven design ก็จะเป็นตามรูปนี้ ข้างในของ legacy system เนี่ยมันก็อาจจะเป็น big ball of mud ก็คือโมเดลต่างๆอ่ะปนกันไปหมด โมเดลของ inventory ก็ไปแบบปนกับโมเดลของ maps ภาษาที่ใช้ของ maps ก็อาจจะไปปนกับอของ shipping อีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ maintain ยาก แก้ไขได้ยาก test ได้ยาก แล้ว service อื่นๆ ที่เราจะเขียนขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็จะทำงานร่วมกันกับไอตัวเนี้ยได้ยากอีกเช่นกัน ดังนั้นเราควรออกแบบ bounded context หรือ service หนึ่งๆเนี่ย ให้มันอยู่แค่ในหนึ่ง subdomain เท่านั้นนะฮะ ถ้าถามว่าเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วเราจะทำยังไง เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องนี้ในหัวข้อ context mapping ในคลิปหลังจากนี้นะฮะ เรื่องสุดท้ายคือภาษา หรือคำเต็มๆของมันคือ ubiquitous language เป็นคำที่คุณ Eric Evans เนี่ยใช้เพื่อสื่อถึงภาษาที่เราพัฒนามันขึ้นมาฮะเพื่อใช้ในแต่ละ bounded context และมันต้องไม่กำกวม ซึ่งซึ่งชื่อของมันเนี่ยอาจจะแบบทำให้สับสนหน่อยนึง เพราะมันอาจจะแปลว่าเป็นภาษาที่มีอยู่ทั่วไปทุกที่ บางคนก็อาจจะนึกว่า อ๋อ เราต้องสร้างภาษากลางที่ทุกคนใช้เหมือนกันหมดทุก service หรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะครับ จริงๆมันตรงกันข้ามกันเลย คุณเอริกเนี่ยเขาหมายถึงภาษาที่ใช้กันภายในทีมในแต่ละ context หมายความว่าถ้าเราเอาภาษาที่ทีมเราใช้ใน context หนึ่งเนี่ยไปคุยกับคนจากอีก context หนึ่งเขาอาจจะตีความหมายแบบเป็นคนละเรื่องกันเลยก็ได้ บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องแค่แบบการสื่อสารหรือเปล่า คือคุยกันให้รู้เรื่องก็พอไม่ใช่หรอ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆไม่ใช่นะฮะ ใน DDD เนี่ย ubiquitous language เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับทั้งตอนออกแบบ ไปจนถึงตอนตอนสร้าง test case แล้วก็ตอนเขียนโค้ดเลย คือเราจะใช้ภาษาแบบเดียวกันในทุกขั้นตอน มันเลยเรียกว่า ubiquitous language ไงฮะ เหมือนที่ผมให้ดูตัวอย่างตอนแรกสุดจำได้ไหมฮะ เราจะไม่โมเดลด้วยภาษาที่มันผิดหรือมันไม่ตรงกับภาษาของ bounded context นั้นๆ ทำให้โมเดลเรา clean แล้วก็สอดคล้องกับโครงสร้างธุรกิจของบริษัทนะฮะ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องคำนามนะฮะ บางคนแบบเก็บ requirements เราอาจจะฟังแต่คำนามใช่ไหมฮะ ว่าแบบ domain expert พูดคำนามอะไรออกมาบ้าง แล้วก็เอาไปเขียนอ่าเป็น class diagram domain expert พูดคำว่า product แล้วก็ใส่ class product เข้าไปในในใน diagram แต่ ubiquitous language เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของแค่คำนามไงฮะ มันคือภาษาในภาษาในในประโยคต่างๆเนี่ยมันก็มีส่วนประกอบอื่นๆ ที่เราต้องสนใจอีก ยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมสร้างระบบ management ในโรงพยาบาลขึ้นมานะฮะ แล้วเรากำลังคุยกับ domain expert อยู่ในใน scenario เรื่องของการฉีดวัคซีนอยู่นะฮะ ทีเนี้ยมี domain expert สามคนฮะเขาพูดออกมาแล้วเขาพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีนเนี่ยเอาไว้ สาม แบบไม่เหมือนกันแบบนี้ คนแรกบอกว่าวัคซีนเนี่ยถูกนำไปใช้ใช่ไหมฮะ คนที่ สอง บอกว่าพยาบาลฉีดวัคซีนให้คนไข้ คนที่ สาม บอกว่าคนไข้ได้รับวัคซีนที่ฉีดโดยพยาบาล อันนี้คือประโยคที่ต่างกันเลยถูกไหมฮะทั้ง สาม แบบ แต่ว่าพูดถึงเหตุการณ์เหตุการณ์เดียวกันอยู่ แต่ในการสร้าง ubiquitous language เนี่ยเราจะกำกวมไม่ได้ เราต้องใช้แบบใดแบบหนึ่งเท่านั้น ต้องเข้าใจตรงกันเหมือนกัน ถามว่าเราจะใช้แบบไหนดีฮะ อย่างที่บอกอะฮะ ใน DDD เนี่ย ภาษาที่เราใช้มันจะเกี่ยวข้องกับตอนเราเขียนโค้ดจริงด้วย สมมุติเราใช้แบบแรก โค้ดที่เราเขียนมันจะเป็นแบบนี้ฮะ ก็คือเราเรียก method take out จาก object วัคซีน ถ้าเราใช้แบบ สอง จะเป็นแบบนี้ฮะ คือพยาบาลฉีดวัคซีนให้คนไข้ ส่วนแบบ สาม ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ถามว่าแบบไหนดีกว่ากัน แฟนเพจผมน่าจะเดาได้แล้วใช่ไหมครับ <laughs> ว่าเวลาผมให้เลือกอันไหนดีกว่ากันเนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นคำถามหลอก จริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีอันไหนที่ผิดก็ได้นะครับ แค่ Domain Expert สาม คนเนี้ยเขามาจากฝ่ายที่แตกต่างกัน มีความรับผิดชอบต่างกันคนละส่วน คนที่หนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมาจากฝ่ายที่ดูแลเรื่องของการสต็อกของ เพราะฉะนั้นเขาก็จะพูดอยู่ใน bounded context เรื่องของ warehouse ว่ามีคนใช้ยาหรืออะไรไปบ้างในแต่ละวันใช่ไหมฮะ เขาก็เลยบอกว่าวัคซีนอันเนี้ยมันถูกเอาไปใช้แล้วหนึ่งหลอด เอาออกจากรายการได้ คนที่สองอาจจะพูดในมุมของตารางงานของพยาบาลว่าแบบพยาบาลวันหนึ่งได้ทำอะไรไปบ้าง คนที่สามเขาอาจจะเป็นคนดูแลพวกประวัติการรักษาผู้ป่วย เขาอาจจะต้องบอกว่าผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยได้รับยาอะไรไป เพราะงั้นจะเห็นว่ามันไม่ได้มีแบบไหนที่ผิด เพราะว่าเราก็อาจจะใช้มันทุกแบบเนี่ยแหละ แต่อยู่คนละ service หรืออยู่คนละ context กันเท่านั้น เพราะอย่างที่บอก ubiquitous language เนี่ยฮะ มันขึ้นอยู่กับแต่ละ bounded context การฉีดวัคซีนในมุมมองของแต่ละ context เนี่ย ก็จะถูกอธิบายด้วยภาษาที่มันแตกต่างกันอย่างที่เห็น ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้า แล้วใช้ให้มันเหมือนๆกันไปไม่ได้เหรอ เรื่องนี้เราก็คุยกันไปแล้วถูกไหมฮะ ใน part ที่หนึ่งว่าเราไม่ควรรวมโมเดลที่แตกต่างกันเข้าด้วยกันนะฮะ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง อย่างเช่นสมมุติให้คนจาก context ของ warehouse ใช้ภาษาตามคนจาก context ของ scheduling เนี่ย หนึ่งเลยคนจาก warehouse ก็จะรู้สึกแล้วว่าเอ้ยการสื่อสารมันไม่เป็นธรรมชาติสำหรับเขานะ เพราะเขาสนใจแค่ของในคลังถูกไหมครับปกติแล้วทำไมเขาถึงต้องมานั่งสนใจเกี่ยวกับว่าใครเป็นคนฉีดหรือฉีดให้ใครคนไข้พยาบาลอะไรเพิ่มด้วย สอง คือการทำแบบนี้เนี่ยมันแปลว่าโค้ดของของ context warehouse หรือว่า service warehouse เนี่ยเราต้องสร้าง entity ของพยาบาลกับคนไข้เพิ่มเข้าไปด้วย ซึ่งพยาบาลกับคนไข้เนี่ยมันเป็น concept ของ context อื่นที่ไม่ใช่ของ warehouse นะฮะ ถ้าเราให้ warehouse ต้องใช้เนี่ย มันหมายความว่าเรากำลังเพิ่ม dependency ที่ไม่จำเป็นขึ้นมา ในอนาคตถ้า entity พยาบาลกับคนไข้มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ย service warehouse มันดันต้องเปลี่ยนตามด้วย ถูกไหมครับเพราะมันต้องใช้ทั้งที่จริงๆ แล้วอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยในในความหมายหรือในการทำงานจริง สุดท้ายมันก็จะ maintain ยากฮะแก้ไขยากแล้วโมเดลมันก็จะคลุมเครือไม่ชัดเจนก็เป็นแบบตอนแรกที่เราคุยกัน ระบบเรามันก็จะกลายเป็น big ball of mud ที่เป็นเวอร์ชัน microservice นะฮะ วิธีการป้องกันก็คือว่าเราต้องร่วมมือกับ domain expert ในการออกแบบภาษา ubiquitous language เนี่ยให้เหมาะสม แล้วก็ยึดภาษานั้นเป็นหลักในการออกแบบและพัฒนาระบบจนกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง จริงๆ เรื่องของการทำความเข้าใจภาษาที่จะใช้เนี่ยมันยังมีประเด็นอะไรอีกเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆ เพิ่มเข้าไปให้ในเนื้อหาถัดๆไปที่เกี่ยวข้องนะฮะ แล้วมันก็มีเครื่องมือที่สามารถช่วยเราออกแบบระบบ แล้วก็พัฒนา ubiquitous language ร่วมกับ domain expert ได้ง่ายขึ้น อย่างการทำ event storming workshop ซึ่งเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ในคลิปหน้าๆนะฮะ แต่สำหรับคลิปถัดไปเนี่ย ก่อนที่จะเบื่อกันซะก่อน เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาที่มันเกี่ยวกับเทคนิคมากขึ้นกันดีกว่า เราจะได้เห็นว่า bounded context เนี่ยพอมันมาเป็น microservice แล้วฮะ มันจะทำงานยังไง จะแชร์ข้อมูลกับ context อื่นๆ ยังไงได้บ้าง ก็จะเป็นเรื่อง architecture ของ microservice นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ